เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรม เรื่องจิ๊กซอว์ชีวิต มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีเป็นข้อคิดสกิดใจเพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาและใจ จิ๊กซอว์ชีวิต ครอบครัวก็เหมือนภาพจิ๊กซอว์ภาพหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยชิ้นส่วนน้อยใหญ่มารวมตัวกัน เป็นภาพที่สื่อความหมายแตกต่างกันออกไป สมาชิกบางคนก็เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ในภาพ กับบางคนที่เป็นเพียงชิ้นส่วนเล็กๆแต่สำคัญมาก เพราะถ้าชิ้นส่วนเล็กๆชิ้นนี้ขาดหายไปหรือมีรอยปิ่น ไม่สวยงามเมื่อใดก็จะสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญให้กับภาพโดยรวมเมื่อนั้น บางภาพไม่ได้สร้างความน่าประทับใจอะไรเลยให้แก่ผู้ได้พบเห็น ได้แต่มองผ่านตาและก็ลืมเลือนไปในทันที กับอีกบางภาพที่ให้ความรู้สึกน่าสลดหดหู่ใจ ซึ่งแตกต่างจากกับอีกหลายๆภาพที่ให้ความรู้สึกสุขสดชื่นเบิกบานในทุกครั้งที่ได้ยน เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดในภาพของจิ๊กซอว์ของครอบครัวของเรา ไม่ว่าเราจะทำหน้าที่ที่ดีหรือไม่ดี หรือไม่ว่าเราจะมีส่วนช่วยประคับประคอง เกื้อหนุนครอบครัวของเราโดยการปฏิบัติที่เหมาะสมด้วยกายวาจาและใจ มากน้อยแตกต่างกัน แค่ไหนก็ตาม เราทุกคนก็เป็นส่วนสำคัญของจิ๊กซอว์นั้นๆ เพราะเมื่อใดที่ก็ตามที่ภาพของครอบครัวของเราขาดชิ้นส่วน ชิ้นใดไปหรือมีสภาพที่ดูไม่ดี ก็คงหาความสมบูรณ์แบบไม่ได้เป็นแน่นอน เราทั้งหลายจึงควรเป็นผู้ที่อยู่ในศีลธรรม ประกอบแต่กรรมดีทั้งกายวาจาและใจอยู่เป็นนิสัย เพื่อสร้างจิ๊กซอว์ของครอบครัวของเรา ให้เป็นภาพที่พิศคราใดก็เกิดความอิ่มเอิบใจเมื่อนั้น เพื่อว่าเมื่อผู้ใดได้มองเห็นก็เกิดความสุขใจ และจดจำแต่สิ่งราวหรือเรื่องราวดีๆของครอบครัวของเราไปอีกตราบเท่านาน แสนนานขอเจริญพร ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้ สุดสู้สร้างละพเตปัญญังขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้ง พุทธศาสสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงมีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก็น่าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นแด่พระบวรพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาของท่านเถิดขอเจริญพร